สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์สำหรับเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาว การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ สิ่งของนำโชค เลขนำโชค และวิธีเสริมดวงให้ชีวิตโดดเด่นยิ่งขึ้นสำหรับลัคนาราศีสิงห์ตามจันทรคติไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า สิงหาคม ถึง สิบสี่ กันยายน ชาวสิงห์เป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือความมั่นใจ ความเป็นผู้นำ และความโดดเด่น เหมือนสิงโตที่เปล่งประกายในป่าแห่งโอกาส วันนี้เราจะมาดูกันว่า ราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรรออยู่บ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาว ซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะ ในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวอาทิตย์ ดาวประจำราศีสิงห์ จะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมความมั่นใจและพลังแห่งความเป็นผู้นำ ทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์รู้สึกถึงความกระตือรือร้นในการแสดงศักยภาพ นอกจากนี้ ดาวพฤหัสในราศีมิถุนจะช่วยขยายโอกาสในด้านการสื่อสารและการนำเสนอตัวเอง แต่ระวังความใจร้อนที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งในบางวันนะคะเคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กรกฎาคม ดวงจันทร์ในราศีกัน จะช่วยให้คุณจัดการงานและตัดสินใจได้อย่างรอบคอบค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความมั่นใจและความโดดเด่น เช่น การนำเสนอโปรเจกต์ การค้าขายที่เน้นการแสดงตัวตน หรือการทำงานที่สร้างชื่อเสียง เหมือนสิงโตที่คำรามเรียกความสำเร็จแต่ระวังค่าใช้จ่ายที่อาจเกิดจากการลงทุนที่กล้าเกินไปในช่วงต้นเดือน แนะนำให้วางแผนการเงินให้ดี โดยเฉพาะช่วงวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กรกฎาคม ซึ่งเหมาะกับการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ค่ะ เคล็ดลับ หลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และมุ่งเน้นการลงทุนที่สร้างมูลค่าระยะยาวนะคะ ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะได้แสดงความสามารถด้านความเป็นผู้นำและความคิดสร้างสรรค์ คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ความโดดเด่น เช่น การนำทีม การนำเสนอไอเดีย หรือการค้าขายที่เน้นสไตล์ส่วนตัว เหมือนสิงโตที่นำฝูงด้วยความสง่างาม แต่ระวังความขัดแย้งในที่ทำงานจากการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปในช่วงต้นเดือน แนะนำให้ฟังความเห็นของทีม และวางแผนอย่างรอบคอบนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กรกฎาคม เหมาะกับการนำเสนองาน หรือเจรจากับหัวหน้าค่ะ สำหรับความรัก คนโสดชาวลัคนาราศีสิงห์ มีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากสถานที่ที่เน้นความโดดเด่น เช่น งานอีเวนต์ งานสังคม หรือการพบปะในวงการงานในช่วงกลางเดือน คนที่เข้ามาจะชื่นชมความมั่นใจและเสน่ห์ของคุณ เหมือนคู่หูที่พร้อมเดินเคียงข้างสิงโตผู้สง่างาม ส่วนคนมีคู่ ความสำคัญจะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น จากการแสดงออกถึงความรัก แต่ระวังความต้องการเป็นศูนย์กลางที่อาจทำให้เกิดความขัดแย้งเล็กน้อยนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เหมาะกับการชวนคนรักไปทำกิจกรรมที่แสดงถึงความเป็นตัวคุณ เช่น ออกเดทในที่ที่คุณรู้สึกมั่นใจค่ะ ในส่วนของสุขภาพ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องระวังความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก หรือการพยายามโดดเด่นเกินไป โดยเฉพาะอาการปวดหลังหรือความเครียด แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ สำหรับร่างกาย ลองออกกำลังกายที่ช่วยกระตุ้นพลัง เช่น การวิ่ง หรือเต้น เพื่อรักษาความสมดุลและเติมพลังให้ตัวเอง เคล็ดลับ วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม เหมาะกับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วยวิธีที่กระฉับกระเฉงค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะ เดือนนี้แนะนำให้พกหินซันสโตน หรือเครื่องประดับสีทอง เพื่อเสริมความมั่นใจและความโดดเด่น สีนำโชคคือสีทองและสีส้ม ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกมีพลังเหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องสว่างในท้องฟ้า เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีทองในวันที่ต้องนำเสนอตัวเอง หรือเจรจาเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ สำหรับการเสริมดวงแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับความเป็นผู้นำหรือความเจริญรุ่งเรือง เช่น บริจาคอุปกรณ์ให้โรงเรียน สนับสนุนโครงการที่เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์ หรือทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับความสำเร็จ เพราะดาวอาทิตย์สนับสนุนความโดดเด่นและพลัง อีกวิธีคือ จุดเทียนสีทองในคืนพระจันทร์เต็มดวง วันที่ แปด กรกฎาคม พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและโชคลาภ เคล็ดลับ วางของตกแต่งสีทอง หรือภาพที่เกี่ยวกับความสำเร็จในบ้านหรือที่ทำงานเพื่อรับพลังแห่งความมั่นใจ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความมั่นใจและความโดดเด่น เช่น การได้งานใหม่ที่เน้นการแสดงตัวเอง การค้าขายที่สร้างชื่อเสียง หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่ดึงดูดความสนใจ เหมือนสิงโตที่คำรามเรียกโอกาส วันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก กรกฎาคม เป็นช่วงที่ดวงโชคลาภพุ่งแรง อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เคล็ดลับ ลองทำสิ่งที่แสดงถึงความเป็นตัวคุณ เช่น นำเสนอไอเดียใหม่ หรือเข้าร่วมงานสังคม ในช่วงนี้เพื่อเสริมโชคค่ะ เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้คือ หนึ่ง ห้า และ แปด เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความเป็นผู้นำและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เช่น เลือกเบอร์ที่มีเลขหนึ่ง หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลขห้าค่ะ สุดท้าย คำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความมั่นใจและความเป็นผู้นำให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยให้ความใจร้อนมาขัดขวางความสำเร็จ ดาวอาทิตย์จะช่วยให้คุณเปล่งประกาย ถ้าคุณกล้าแสดงตัวตนอย่างมีสติ มนต์จันทราแนะนำ จงเป็นสิงโตที่คำรามด้วยความมั่นใจ แต่รู้จักฟังและปรับตัวเพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ กับดวงชะตาลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ